Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย
สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะคะวันนี้เราจะอยู่ในช่วงรีวิวนิยายกับนิยาย เรื่องนี้กันเลย Our Stories เล่ม 2 นะครับผมเราทำเล่ม 1 เอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับเนื้อเรื่องเขาไม่ได้ต่อกันนะครับผมเพราะว่าเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4คู่กับ4ตอนด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาต่อกับคู่ที่ 3 กันเลยนะครับคู่ที่ 3 คือเจสันกับพี่ธนาครับผมเจสันจะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมากมาจากประเทศจีนนะครับจริงๆแล้วเจสันมีปรากฏชื่อมาตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะ คือเรื่องของธันวาครับผมเพราะว่าธันวาถ้าเกิดว่าจำกันได้ธันวาจะค่อนข้างมีปัญหากับที่บ้านเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับและโปรเจกต์ที่ธันวากำลังทำอยู่ก็คือการเซ็นสัญญากับนักร้องนั่นก็คือเจสันครับผมเจสันจะมาทำกิจกรรมอยู่ที่ประเทศไทยทั้งหมด 6 เดือนด้วยกันนะครับเจสันเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็ดังมากครับเนื่องจากเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็ดังมากใช่ไหมครับทำให้จะต้องจ้างบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดคนนั้นคือพี่ธนานั่นเองธนาจริงๆก็ออกมาตั้งแต่เรื่องแรกแล้วเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะมามีชื่อแบบเต็มๆคือในตอนของฟ้าครามเนาะธนาเป็นเด็กกำพร้านะครับเหมือนกับฟ้าครามนี่แหละเราค่อนข้างเจียมเนื้อเจียมตัวเพราะว่าเคยโดนแฟนเก่าของตัวเองมาพูดแบบธนาไม่มีอะไรเลยนะไม่คู่ควรกับตัวเองเลยสักนิดเดียวธนาคอยแต่จะเตรียมตัวตลอดเวลานะครับมาทำงานอยู่ที่บริษัทนี้ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะประธานบริษัทแล้วลูกของประธานบริษัทเห็นธนาเป็นครอบครัวของตัวเองเพราะว่ารับเลี้ยงมาและธนาตอนนี้ทำงานเป็นบริการดนะครับทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะตัวประธานบริษัทเขาก็อยากจะให้ธนามารับช่วงต่อของบริษัทเพราะว่าลูกสาวของประธานบริษัทเขาไปอยู่กับสามีที่ต่างประเทศสามีของเขาก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วแต่ธนาไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่เพราะว่าธนาเกรงใจคิดว่าตัวเองไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาก็เลยยังคงเป็นบริการดอยู่ครับตอนเริ่มเรื่องมาจะมีการพูดถึงว่าธนาเป็นบริการดที่เก่งมากนะมีความรอบคอบละเอียดธันวามาขอจ้างธนาเพื่อที่จะให้ไปเป็นบอดี้การ์ดของเจสันระบุตัวมาเลยว่าขอธนานะที่จะเป็นคนดูแลเจสันตลอด 24 ชั่วโมงธนาเห็นว่าเงินมันดีก็เลยเอาโอเคตกลงรับงานนี้นะครับตอนเปิดเรื่องจั่วหัวมาเจสันจะมี anti fan อยู่นะครับผมเป็นซาแชงนะเขาก็จะมี moment ว่าเจสันมาถึงเข้ามาเกาะติดหนึบกับธนานะครับได้ของขวัญอะไรมาธนาก็เปิดให้ดูให้แล้วห้ามของกินเลยเพราะว่าเจอในเค้กมีเข็มหมุดด้วยนะตกใจกันใหญ่เลยนะครับเจสันค่อนข้างดื้อเจสันจะเป็นนายเอกที่ค่อนข้างดื้อ cute ๆหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นคนดื้อแบบน่ารักน่ารักนิดนึงละมั้ง เขาก็จะเป็น moment ไปครับว่าอยู่ด้วยกันไปเป็นเดือนนะมันก็รู้สึกผูกพันคือเจสันก็จะแอบหนีมานอนกับธนาธนานอนอยู่ที่ห้องด้วยกันกับเจสันเลยนะครับส่วนพี่ผู้จัดการเขาก็จะเคยไปอยู่อีกห้องนึงมันก็จะมีเหตุการณ์ว่าแฟนคลับของเจสันเหมือนจะเพ่งเล็งธนานะเพราะว่าธนาจะมีกลายเป็นคู่จิ้นกับเจสันมีได้ไปเที่ยว Dream World ด้วยกันเที่ยวสวนสนุกด้วยกันไปถ่าย MV ที่ทะเลเจอกับคนนั้นคนนี้ สุดท้ายธนาที่เป็นคนนิ่งๆนะครับจะยอมรับว่าโอเคมีความรู้สึกให้กับเจสันแต่ธนาก็ยังติดปมว่าเฮ้ยตัวเองเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยนะรู้สึกว่าตัวเองจะไม่คู่ควรกับเจสันหรือเปล่าคุยกับเจสันตรงๆว่าธนาไม่มีอะไรเลยนะเจสันโอเคกับเรื่องนี้ไหมถ้าเกิดว่าสังคมจะพูดถึงธนาแบบนั้นแบบนี้ซึ่งเจสันบอกว่าจริงๆเจสันคิดมาเยอะแล้วนะครับก่อนที่จะมานี้ไม่รู้หรอว่าจริงๆแล้วเจสันตกหลุมรักธนาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วนะธนาถามว่าเอ้ยเจอครั้งแรกที่สนามบินใช่ไหมเจสันบอกว่าไม่ใช่ครับมันมีก่อนหน้านั้นอีกเราก็ไปดูกันตอนจบเรื่องเนาะอันนั้นนะว่าเป็นยังไงมันจะเป็นปมเล็กๆครับที่แบบ cute มากสรุปคือมันจะมีเหตุการณ์ที่ไปทะเลการไปถ่าย MV ธนาพอรู้ตัวแล้วใช่ไหมครับแล้วเจ้าของบริษัทกับลูกสาวมาคุยกับธนาว่าอยากจะให้ธนาช่วยรับช่วงต่อด้วยธนาเลยไปจัดการเตรียมตัวเองเลยไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดของเจสันแล้วเจสันก็แอบเหงาคิดถึงธนาคิดว่าถ้าเกิดว่าตัวเองแอบออกมาธนาจะมาหาหรือเปล่าปรากฏว่าก็โดนแฟนคลับที่คลั่งไคล้มากๆจะลักพาตัวนะครับแต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรมากกว่านั้นธนามาช่วยไว้ได้ทันแล้วก็โดนลงโทษที่จะไม่มาเจอกับเจสันอีกเจสันงอแงนิดหน่อยแต่ว่าเขาจบกัน happy ending นะครับเรื่องนี้น่ารักมากคือมันเป็นนิยาย feel good เนาะมันก็เลยไม่มีดราม่าอะไรนะครับแนะนำให้ไปลองหาอ่านกันคือน่ารักแบบสุดๆแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับคือ very good มากทั้ง2เล่มเลยส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่4จะเป็น 3P อันนี้ 3P แบบจริงๆนะครับผมจะเป็นกลุ่มไอดอลปรากฏตัวเริ่มแรกเลยก็คือตั้งแต่ part ที่ 3 คือเจสันนอกจากจะมาทำกิจกรรม collab เพลงใดๆแล้วเจสันยังมาช่วยฝึกเด็กที่กำลังเดบิวต์นะครับวงที่กำลังเดบิวต์มีทั้งหมด4คนคือนิกกิมเพลิง3คนนี้จะเป็นตัวเอกนะครับแล้วโอมจะเป็นเพื่อนของนิกนิกจะเป็นรุ่นพี่ส่วนกิมกับเพลิงจะเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งที่มหาลัยเรียนขนาดเดียวกันนั่นแหละครับผมกิมจะเป็นคน cute ๆคนหนึ่งที่เป็นเคน้อยนะครับผมส่วนนิกกับเพลิงจะเป็นเมะคือ2คนนี้เดบิวต์ด้วยกันใช่ไหมเพลิงก็รู้ว่านิกน่าจะชอบกิมนะแต่ว่าไม่อยากจะทำลายความสัมพันธ์ปล่อยกันจีบเหมือนเขามาทำข้อตกลงกันว่าปล่อยกันจีบนะคนนี้ได้วันนี้คนนี้ได้วันนี้นะเพลิงดูแลหวงแหนกิมมากนะครับกิมไม่รู้เรื่องด้วยนะตอนแรกอ่ะคือเป็นเคน้อยแสน cute ที่ไม่รู้ว่าตัวเองโดนจีบแล้วกิมคิดว่าตัวเองอ่ะชอบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่คนนี้จะเป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะครับตอนแรกอ่ะเพลิงกับนิกเหมือนจะไม่ยอมกันใช่ไหมแต่พอรู้ว่ากิมจะจีบผู้หญิงคนนึงก็เลยร่วมมือกันจับมือกันพยายามกันกิมออกจากผู้หญิงคนนั้นกิมเห็นแก่เพลิงเห็นแก่นิกนะครับแล้วมันจะมีเหตุการณ์ว่ากิมไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่าพอเห็นเพลิงนั่งเล่นเกมกับเมษาที่เป็นแฟนของธันวาก็รู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจที่ทำไมถึงสนใจคนอื่นมากกว่าตัวเองพอนิกอัพรูปกับผู้หญิงที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กที่สนิทกันมากๆก็เฮ้ยพี่นิกไปกับใครก็ไม่ได้อะไรเขาแต่ก็ห่วงเขาประมาณนั้นครับมันจะเป็น moment แบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งกิมได้ไปกินข้าวกับผู้หญิงที่ตัวเองคิดว่าจะจีบ2คนผู้หญิงเขาบอกว่ากิมรู้ตัวใช่ไหมว่าเพิงกับนิกอะ เขาชอบกิมนะคือผู้หญิงสัมผัสได้เลยนะครับแต่กิมก็แบบเฮ้ยใช่เหรอแล้วผู้หญิงก็บอกว่าจริงๆแล้วกิมไม่ได้ชอบตัวเองขนาดนั้นหรอกเป็นกำลังใจให้นะไปเลือกเอาละกันระหว่าง2คนนี้กิมกลับมาทบทวนตัวเองแล้วดูพฤติกรรมของนิกกับเพลิงกิมก็เลยว่าเออใช่จริงๆด้วยนะแต่กิมเลือกไม่ได้ครับว่าสรุปจะคบกับใครดีส่วนนิกกับเพลิงตอนแรกเขาไปคุยกันแล้วนะว่าถ้าเกิดว่ากิมชอบใครมากกว่าจะตัดสินใจคบกับใครจะหลีกทางให้คนนั้นเลือกไม่ได้ครับเขาก็เลยสรุปว่าคบกันแบบ3คนอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นตอนจบของตอนที่4น่ารักมากเหมือนกันแนะนำให้ไปหาอ่านนะครับคือมันจะแบบมีความเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงแบบโอ้ cute ดีนะในเล่มมีตอนพิเศษ1ตอนด้วยนะมีของครบทุกคู่เลยครับคือเขาจะไปเที่ยวด้วยกันน่าจะเป็น moment ของรูปมันจะมีโปสการ์ดอยู่นะครับผมน่าจะเป็น moment ของโปสการ์ดที่อยู่ในเล่มนี่แหละนะครับประมาณนี้ตอนพิเศษน่ารักมากนะแนะนำให้ไปหาอ่านเช่นเดียวกันครับอันนี้จะเป็นนิยาย feel good ของคุณยอนิมที่ดีมากนะครับผมแนะนำให้ไปลองหาซื้อหาอ่านดูกันได้นะครับเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะวันนี้ประมาณนี้ละกันครับใครชอบไม่ชอบยังไง comment ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับส่วนใครอยากจะให้เรารีวิวหรือ spoil นิยายเรื่องไหน comment ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะพยายามหามาทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเราเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ